ถ้างั้นเชิญพักผ่อนก่อนเพคะ ต่อจากนี้ข้าจะเชื่อฟังเจ้านะเอโลอีส นี่มันน่าปวดหัวยิ่งกว่าตอนที่เข้ามาอยู่ในร่างนี้แล้วฆ่าคนไปซะอีก ถ้าตามต้นฉบับแล้วสุดท้ายเขาก็ได้ขึ้นครองบัลลังก์เพราะเป็นพระเอก แต่ปัญหาคือการกระทำของเราอาจจะส่งผลต่อเนื้อเรื่องสิ เดี๋ยวนะ เราพาพระเอกมาแบบนี้ยังไงก็เริ่มกระทบเนื้อเรื่องเดิมแล้วนี่นา ถ้าอย่างนั้นเรามาพัฒนาความสัมพันธ์กับพระเอกเลยดีไหม เอโลอีส ไม่รู้ว่าความทรงจำหายไปตอนที่สลบหรือยังไง แต่ดูจากการเรียกชื่อของเราแทนที่จะเรียกนามสกุลแสดงว่าต้องเป็นคนที่คุ้นเคยกันมาก่อน ใช่แล้วมงกุฎราชกุมารยังเด็กอยู่ ถ้าตีสนิทตอนนี้อาจจะเรื่องจุดจบในอนาคตก็เป็นได้ ดูแล้วไม่น่าตีสนิทลำบากด้วย ถ้าแอบเลี้ยงดูเขาที่แดนเหนือให้ดีแล้วก็ เอาแหละนี่คือทางที่ดีที่สุดแล้ว เราต้องคิดตามหลักและเหตุผล ปัจจุบันแดนเหนือถอนตัวจากการค้นหาตัวมงกุฎราชกุมาร จะต้องมีพวกคนที่นินทาว่าร้ายเราที่ทำแบบนั้นแน่ๆ แกรนด์ดัชเชสแดนเหนือผู้ซึ่งมองคนเลวได้ช่วยเหลือมงกุฎราชกุมารและทำให้เขาได้ขึ้นเป็นจักรพรรดิ เป็นบทบรรยายที่ไม่เลวเลยนะ ถ้าช่วยแล้วเขาก็คงตอบแทนบุญคุณสินะ เอาล่ะ ในเมื่อไม่สามารถลงมือฆ่ามงกุฎราชกุมารได้ ก็ต้องทำให้เขาเป็นจักรพรรดิให้ได้ เอโลอีส อุณหภูมิน้ำใช้ได้ไหมเพคะ หม่อมฉันเตรียมยาให้หลังมื้ออาหารเพคะ ยังนึกอะไรไม่ออกอีกหรือเพคะ ไม่รู้สิ ลองนึกทบทวนดูแล้ว แต่ทุกอย่างกลับพร่ามัวไปหมด หืม น่าสงสัยแฮะ เอาเถอะ เดี๋ยวก็รู้ว่าจริงหรือไม่จริง พระนามของฝ่าบาทคือไคเอเนียน เฮอิซิสเพคะ ไคเอเนียน ถ้างั้นเรียกข้าว่าไคเอนแล้วกัน ต่อจากนี้ความเป็นความตายของเราก็ขึ้นอยู่กับเด็กนี่ เราจะเลี้ยงให้เป็นมงกุฎราชกุมารที่ยอดเยี่ยมเอง โตแล้วจะได้อยู่กับนางเอกอย่างมีความสุขซะ ส่วนบุญคุณบอกพิธีกำจัดพวกปีศาจให้สิ้นซากในคราเดียว เป็นการตอบแทนแล้วกัน ทำไม มีอะไรติดอยู่ที่หน้าข้างั้นเหรอ หามิได้เพคะ อย่าลืมนะเพคะ นั่นคือพระนามของฝ่าบาท มงกุฎราชกุมารผู้เป็นตะวันดวงน้อยแห่งจักรวรรดิ ให้ยาลดไข้แล้วหลับทันทีเลยแฮะ เจ้าคิดว่ายังไง หลับจริงใช่ไหมครับ อืม มั่นใจได้จากเสียงหายใจ เพราะช่วงที่หลบซ่อนตัวไม่น่าจะได้นอนหลับเต็มตา คงเพลียน่าดูแหละ เราไม่สามารถซ่อนตัวฝ่าบาทแบบนี้ได้ตลอดไป เจเดนเข้าใจใช่ไหมว่าหมายถึงอะไร เรามียาอยู่น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องการปกปิดผมสีทองที่แสดงความเป็นเชื้อพระวงศ์ครับท่านหญิง ยาวิเศษที่ทำจากสมุนไพรแดนเหนือสามารถเปลี่ยนสีผมหรือสีตาได้ แต่อาจจะถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด ผู้ที่รู้ถึงการมีอยู่ของยาและวิธีปรุงจึงมีจำนวนน้อยนิด และคนที่รู้วิธีปรุงยานั้นที่อยู่ที่แดนเหนือตอนนี้ ซึ่งคือฉัน เอโลอีส นั่นเอง สาเหตุที่ตระกูลดยุคเบอานาคิดค้นยานั้นขึ้นมาไม่มีอะไรมาก เหตุเพราะผมสีดำและนัยน์ตาสีแดงเป็นลักษณะที่โดดเด่นของตระกูลนั่นเอง หากมีศัตรูบุกเข้ามาและดยุคตกอยู่ในอันตราย คนที่กินยานี้จะหลอกให้ศัตรูคิดว่าตัวเองเป็นดยุคและตายแทน แต่ก็ยังไม่รู้ว่ายาจะมีผลกับเชื้อพระวงศ์ไหมครับ ยังไงก็ต้องลองดูก่อน ข้าขอถามได้ไหมว่าท่านหญิงวางแผนจะทำอะไร จู่ๆเป็นอะไรไปครับท่านหญิง ละรู้สึกตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ยืนทำอะไรกันตรงนั้นน่ะ ฝ่าฝ่าบาท พวกกระหม่อมเข้ามาตรวจตราความปลอดภัย รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่าพะยะค่ะ เชื้อพระวงศ์ก็คือเชื้อพระวงศ์จริงๆสินะ ฤทธิ์ของยาออกจะแรงแต่ไม่ทันไรก็ตื่นซะแล้ว ไม่นึกเลยว่าจะมีวันที่ได้เห็นมงกุฎราชกุมารตัวเป็นๆ มงกุฎราชกุมารผู้โด่งดังเรื่องการตัดสินใจเด็ดขาดไร้ความปรานี แม้จะยังพะเยาว์ที่กำลังอยู่หน้าเราตรงนี้ เอ๊ะ มีบางอย่างแปลกๆ ฝ่าบาทไม่น่าใช่คนที่จะยิ้มแบบนั้นนี่นา คนสูญเสียความทรงจำนี่ยิ่งต้องทำตัวตามสัญชาตญาณไม่ใช่เหรอ อะ อะไรกัน นี่ยิ้มให้เฉพาะท่านหญิงงั้นเหรอ เอโลอีส เพคะฝ่าบาท ข้าฝันถึงเรื่องน่ากลัว ฝันหรือเพคะ หรือว่าเขาจะนึกอะไรออกขึ้นมา อืม ฝันว่ามีใครไล่ตามข้ามา จำหน้าคนนั้นได้ไหมเพคะ หน้าเหรอ จำไม่ได้ แต่เหมือนจะมีผมสีทองคล้ายๆกับข้านะ ผมสีทอง หรือว่าจะเป็นดยุคอีชิเลียน ไม่จริงน่ะ เขาไม่มีทางที่จะตามไล่ฆ่ามงกุฎราชกุมารด้วยตัวเองสักหน่อย ดยุคอีชิเลียนไม่น่าจะใช่คนที่เสี่ยงลงมือเองหรอก ข้าเลยรู้สึกกลัวน่ะเอโลอีส นอนไม่หลับ หม่อมฉันจะอยู่ข้างๆเอง โปรดสบายใจเถิดเพคะฝ่าบาท มานอนข้างๆ ไม่ได้เหรอ ฝ่าบาท แต่ว่า ฮะ เราอยากให้เอโลอีสนอนอยู่ข้างๆด้วยกันน่ะ